ไปยัง พระอาทิตย์ทรงกลดนะคะ สวยมาก เราไม่ได้มองนะคะ เราถ่ายโดยที่เราไม่มองนะคะ เพราะว่าแสบตาเนาะ เออ มึงแน่ พระอาทิตย์ทรงกลดนะคะทุกคน เออ งามหลาย สวยมาก สวยมากอีหลี สวยอีหลีพี่น้อง งามคักงามแน่มึงแน่ หมุนหลวงควงอยู่มึงแน่ งามกระดอกกระเดือมึงแน่ โอ้ย สาธุเด้อ เป็นบุญวาสนาผู้ขาได้เห็น โอ้ย ขอให้พบพอแต่แนวดีๆเด้อ สาธุ สาธุ สาธุเอาเด้อพี่น้องปองปาย เอ้ย ผู้ใดเห็นก็ได้มึงแน่งามหลาย มื้อนี้เป็นวันฤกษ์ดีมีชัยคักมึงแน่วันที่หนึ่งกรกฎาเนาะ เป็นเดือนแห่งโชคลาภ เดือนแห่งมีแต่แนวดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเห็นก็ได้มึงแน่ตาอ่อนซ้อนหลาย งาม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 